สวัสดีครับ ผมนายนันทชาติ ภูสำราญ ตอนนี้ศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ชั้นปีที่ 1 ห้อง 1 รหัสนักศึกษา 58111566011 วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ 9 วิธีรักษาความรักให้มั่นคงยาวนาน 1. มีความพอดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน การใช้ชีวิตในโลกส่วนตัว โดยเฉพาะผู้ที่ติดอยู่กับโลกโซเชียล ติดการเล่นโทรศัพท์ ติดเกม ควรลดความสนใจจากสิ่งพวกนั้น และหันมาใช้ชีวิตกับคนที่คุณรักให้มากขึ้น 2. ทำกิจกรรมร่วมกัน หาเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน อย่างเช่น ช่วยกันทำงานบ้าน จัดแต่งสวน ซึ่งช่วยทำกิจกรรมนั้น เป็นการแสดงความร่วมมือ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน 3. หาเวลาไปเที่ยวด้วยกัน อาจใช้เวลาวันหยุดสุดสัปดาห์ หาสถานที่ออกไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ 4. จัดหาของขวัญให้แก่กันบ้าง โดยเฉพาะวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเกิด วันครบรอบแต่งงาน เพื่อจะได้เป็นการเน้นย้ำถึงความรักของเรา ให้มีอย่างสม่ำเสมอ 5. มีคำหวานๆให้กันบ้าง เพราะการบอกรักนั้นเป็นเสมือนเชื้อไฟ เพื่อไปเติมเต็มความรักของคุณทั้งสอง ให้คงอยู่ตลอดเวลา 6. แสดงความห่วงใยกัน คอยดูแลเอาใจใส่กัน เป็นกำลังใจให้แก่กัน ตลอดจนถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ร่วมกันแสดงความคิด ร่วมกันสร้างครอบครัวให้มีความสุข 7. หาเวลาไปทานอาหารนอกบ้านร่วมกัน เพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศที่ซ้ำซากจำเจ 8. ทำตามที่ได้รับปากหรือสัญญาไว้ ถ้ามีการรับปากหรือสัญญาไว้กับคนที่คุณรัก ต้องพยายามทำให้ได้ แต่ถ้ามีสาเหตุสุดวิสัยไม่สามารถทำได้จริงๆ ก็ต้องกล่าวคำขอโทษ พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลที่ไม่สามารถทำตามสัญญาได้ และต้องยอมรับอย่างเปิดเผย 9. ให้เกียรติแก่กัน เราไม่ควรก้าวก่ายเข้าล่วงเกินเข้าไปในที่ส่วนตัวของคนที่คุณรักจนเกินไป คุณต้องเคารพและให้เกียรติความเป็นส่วนตัวของเขา ทั้งนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความเสมอต้นเสมอปลาย คุณต้องคอยเติมเต็มความรักของคุณอย่างเสมอต้นเสมอปลาย อย่าให้ขาด เพื่อให้คนรักของคุณไม่รู้สึกว่าการได้รับดูแลเอาใจใส่ที่น้อยลง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับฟังการพูดของผม ขอขอบคุณครับ